สวัสดีครับ ผมชาลีไพโรจน์กุล
และดิฉันพัชยาโคววินทวีวัฒน์ค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราอีกครั้งในรายการ Gearweekly ค่ะ
ครับและรายการ Gearweekly ก็จะพาทุกท่านไปลัดเลาะและเสาะหาเรื่องราวกิจกรรมที่น่าสนใจภายในรั้ววิศวะมอดินแดงเช่นเคยครับ
ค่ะ และในวันนี้นะคะ Gearweekly ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบปะพูดคุยกับทีมงานจากค่ายยุวชนครั้งที่ 11 ค่ะ
ส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงก็เชิญชมได้ในตัวอย่างรายการเลยครับ
ในวันนี้ทางรายการ Gearweekly ก็ได้ไปพบปะพูดคุยกับน้องๆนักศึกษา จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ ที่ได้ไปจัดโครงการค่ายวิศวกรรมสู่ชุมชน ที่อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬค่ะ
พอเรามาทำค่ายด้วยกันเห็นเพื่อนเห็นน้องอะไรอย่างเงี้ยครับเห็นพี่มาทำงานด้วยกัน มันรู้สึกแบบประทับใจมาก เป็นความรู้สึกที่ตื้นตันใจมากครับรู้สึกภูมิใจมากที่ได้ไปทำค่ายนี้ให้กับโรงเรียนนี้ครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพของนักศึกษา นอกเหนือจากการเรียนการสอนในห้องเรียน แล้วยังสามารถช่วยให้นักศึกษาได้มีโอกาสเรียนรู้ และฝึกฝนการทำงานเป็นทีม รู้จักวางแผน มีความสามัคคีในหมู่คณะ และรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและประโยชน์ส่วนรวมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปพูดคุยกับน้องๆกันเลยค่ะ
ผมชื่อเนียบครับ ชื่อจริงชื่อนายเดชเวชวงศ์ครับ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่2ของภาควิชาวิศวกรรมโยธาครับผม
ครับผม นายทิติธาดาครับเป็นนักศึกษาชั้นปีที่2ภาควิศวกรรมไฟฟ้าครับเป็นรองประธานค่ายครับ
ผมก็รองทานค่ายอีกคนหนึ่งครับ สำหรับความเป็นมาครับก็คือว่าทางคณะของเราเนี่ยมีการเรียนการสอนนะครับแล้วอยากจะเน้นเรื่องการปฏิบัติขึ้นมา ก็เลยที่จะหา ให้นักศึกษาเนี่ยได้ออกภาคสนามบ้างครับ ก็คือมีโครงการโครงการหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่เราทำประโยชน์เพื่อที่ชุมชนบ้าง เสร็จแล้วเราก็มีโครงการแรกนี่เป็นฝายครับอาคารกั้นน้ำขนาดใหญ่ ประมาณ 3-4 ฝายแล้วเราก็เลิกทำเพราะว่าพื้นที่ป่าของประเทศไทยเนี่ยหาได้ยาก ก็เลยได้เปลี่ยนเป็นสร้างอาคารบ้างห้องสมุดบ้างอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็พอมาถึงล่าสุดจะเป็นโรงเรียนครับ สร้างอาคารเรียนให้กับโรงเรียน แล้วก็ปีนี้ไปที่บึงกาฬครับเป็นสร้างโรงเรียนเราจะก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราจะคัดหาโรงเรียนก่อนว่าโรงเรียนเป็นโรงเรียนขนาดเล็กแล้วก็ขาดแคลนอาคารเรียนเราก็จะไปสร้างอาคารให้ครับเป็นประโยชน์ให้กับชุมชนครับแล้วก็ ค่ายหน้าเนี่ยอาจจะ มี สิ่งใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะตอบสนองของคำว่าวิศวกรรมสู่ชุมชนครับจะมีระยะเวลาช่วงหนึ่งครับเป็นช่วงของปิดเทอมใหญ่ เราก็จะไป สร้างอาคารเราจะแบ่งเป็นหน่วยเป็นทีมที่เราก่อสร้าง แล้วพอกลางวันเราสร้างงานเสร็จตอนกลางวันตอนกลางคืนเราจะพักผ่อนการที่เราพักผ่อนเนี่ยจะมีกิจกรรมเป็นอาจจะเป็นสันทนาการบ้างหรือว่ากิจกรรมร้องเพลงอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีช่วงท้ายเนี่ยจะเป็นสานสัมพันธ์กับชาวบ้านครับเล่นกีฬากับชาวบ้านแล้วก็มีบาสีสู่ขวัญมอบอาคารครับ สำหรับกิจกรรม ที่ย่อยๆเนี่ยอาจจะ เป็นความลับนะครับต้องไปสัมผัสเองในค่ายครับ
ครับและอีกอย่างครับ สำหรับงานแต่ละฝ่ายเราก็จะมีการแบ่งงานกันอย่างชัดเจนครับโดยจะมีหัวหน้า มีโดยให้น้องๆที่ไม่เคยไปมาก่อนนะครับอย่างที่ปีหนึ่งก็ให้เรียนรู้งานตอนปีหนึ่งมีพี่ปีสองที่เป็นเฮดฝ่ายแต่ละฝ่าย มาคอยดูแลครับแล้วก็จะมีเป็นที่ปรึกษาครับเป็นรุ่นพี่ซึ่งบางคนก็จบไปแล้วนะครับมาคอยให้คำปรึกษาตลอด สำหรับทีม ที่เราออกไปค่ายครั้งนี้นะครับก็จะมีหลักๆก็จะมี ฝ่าย ในการก่อสร้างอาคารเรียนนะครับขนาด6x18 นะครับแล้วก็มี ก่อสร้างห้องสุขา2ห้องนะครับแล้วก็มีฝ่ายปรับปรุงสนามเด็กเล่นฝ่ายศึกษาชุมชนที่จะออกไปศึกษาความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับว่าความเป็นอยู่ยังไงเรียนรู้วิถีชีวิต การทำงานของชาวบ้านนะครับ และมีฝ่ายสวัสดิการนะครับที่คอยทำอาหารเป็นปากท้องให้ชาวค่ายนะครับ
แล้วก็ยังมีฝ่ายที่ คอยต้อนรับนักเรียนของโรงเรียนเขาครับเป็นฝ่ายวิชาการครับ ที่แบบเอาสื่อการสอนเอาทีวีเอาวิดีโอไปให้น้องเขาดูอย่างนี้ครับแล้วก็มีฝ่ายพยาบาลด้วยครับที่ขาดไปครับ
ตอนเริ่มแรกนะครับเราเริ่มจากการที่วางแผนประชุมก่อนเลยครับว่าเราจะเลือกลงจังหวัดจังหวัดไหน แล้วพอเราได้จังหวัดซึ่งปีนี้เราก็ได้ไปที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ เราก็สำรวจว่ามีโรงเรียนไหนที่เข้าข่ายบ้าง ครับแล้วเราก็วางแผนกันจะไปสำรวจค่าย ซึ่งเราไปสำรวจค่ายในเดือนสิงหานะครับ2556ครับซึ่งเป็นการเตรียมการตลอดทั้งปี ครับโดยการออกไปสำรวจหาโรงเรียนที่เหมาะสมโรงเรียนที่ขาดแคลนจริงๆครับซึ่งเราก็ได้มา เป็นโรงเรียนบ้านหนองชัยวาน อยู่ที่ตำบลป่งไฮครับอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ แล้วเราก็มีการติดต่อ กับทางโรงเรียนตลอดว่า เราจะไปหาโรงเรียนวันนี้วันนี้นะโรงเรียนขาดแคลนอะไรอยากได้อะไรประมาณนี้ครับ
ระยะเวลาในการที่เราไปทำค่ายจะมี 14 วันครับโดย 2 วันแรกเนี่ยเราจะนำทีมไปก่อนประมาณ 30 คนเพื่อที่จะไป จัดแจงพื้นที่ไฟฟ้าน้ำประปาไว้รองรับชาวค่ายที่จะมาตามมาครับ แล้วก็จะมีการขุดหลุมฝังเสาไว้รอชาวค่ายมาครับแล้วก็ตอนนั้นจะมีอีก 11 วัน ก็คือวันที่ชาวค่ายมาลงจริงๆได้ทำงานจริงๆครับ
สำหรับปีนี้ผมก็ อยู่ปี2นะครับได้รับตำแหน่งเป็นรองประธานค่าย จะย้อนกลับไปตอนผมอยู่ ปี1นะครับซึ่งผมเป็นคนมาทำงาน ผมก็ได้เรียนรู้ งานทุกอย่างครับผมก็ ศึกษาถามพี่อันนั้นอันนี้ว่าเป็นยังไงทำยังไง ถามพี่เขาพี่เขาก็คอยแนะนำคอยสอน จนพอถึงปีนี้ผมได้เป็นรองประธานผมก็ได้ ควบคุมมองในภาพที่กว้างขึ้นนะครับ ว่า เราควรตรงนี้เราควรจะทำอะไรก่อนอะไรก่อนมันได้ในการบริหารจัดการครับจัดการเวลาว่ามีเวลาเท่านี้ เราควรจะทำงานให้เสร็จรู้ล่วงไปประมาณไหน ควรจะใช้คนคนนี้ทำในหน้าที่ไหนถึงจะเหมาะสมกับเขา ครับประมาณนี้แหละครับ
ครับสำหรับคนที่ไปครั้งแรกนะครับก็อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าเป็นการอยู่ค่ายที่เรียกว่า ยากนิดนึงครับก็คือจะไม่มีของอำนวยความสะดวกมากมายนักเท่าไหร่มีน้ำให้อาบมีไฟฟ้าให้ใช้ก็อย่างเพียงพอนะครับแต่ว่าเราไปเนี่ยสมมติว่าเราไปครั้งแรก อาจจะทำอะไรไม่ค่อยเป็นครับแต่ว่าจะมีรุ่นพี่นี่คอยสอนเราเช่น การก่ออิฐการผสมปูน แล้วก็การเชื่อมเหล็กอะไรพวกนี้ครับ เช่นเข้าครัวทำครัวเงี้ยบางคนอาจจะไม่เคยทำเลยแต่พอได้ไปจับมีดจับครกอะไรเงี้ยก็สามารถทำกับข้าวให้เรากินได้นะครับครับก็ ยังแล้วก็ถ้ามันยากเกินไปเงี้ยเราอาจจะดูรุ่นพี่เขาทำไปก่อนแล้วพอมาปีถัดมาเราอาจจะเป็นคนทำเองครับเหมือนกับผมเนี่ยไปปีที่แล้ว ขึ้นหลังคาเขายังขาสั่นอยู่เลยครับแต่พอปีนี้ขึ้นไปก็ขึ้นสบายแล้วครับ
ครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมว่ามันขาดไม่ได้คือเป็นมิตรภาพครับระหว่าง ชาวค่ายนะครับที่ไปทำค่ายด้วยกัน บางคนมาจากต่างคณะ ก็ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักกันมาก่อนพอไปค่ายก็ได้สนิทสนมกัน อีกอย่างหนึ่งที่มีกิจกรรมดีๆของค่ายก็คือจะมีฝ่ายหนึ่งครับเป็นฝ่ายศึกษาชุมชน ที่จะออกชุมชนทุกๆวัน โดยแต่ละวันก็จะแบ่งกันออกไปเป็นทีมเป็นทีมไปศึกษาความเป็นอยู่ของชาวบ้านครับ ซึ่งมันเป็นความรู้ที่แปลกใหม่บางทีเราไม่เคยพบไม่เคยเจอ ในเมืองของเราเงี้ยครับพอเราไปอยู่ที่นั่นเราก็ได้เรียนรู้วิถีชีวิตที่เราไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อน ครับสำหรับผม รู้สึกประทับใจมากครับปีนี้ ถึงจะเป็นงานที่หนักที่เหนื่อยแต่ว่า พอเรามาทำค่ายด้วยกันเห็นคน เห็นเพื่อนเห็นน้องอะไรอย่างเงี้ยครับเห็นพี่มาทำงานด้วยกัน มันรู้สึกแบบประทับใจมาก อยากให้ค่ายนี้แบบอยู่ต่อไปนานๆ ครับบางที ตอนจะจบค่ายตอนจะกลับอย่างเงี้ยผมแทบไม่อยากกลับเลย ครับเพราะว่า ทั้งชาวบ้านทั้งอะไรเองก็ มาอยู่ในโรงเรียนนะครับมันก็ว่าไม่อยากให้เราไปอะไรประมาณนี้ครับมันเป็นความรู้สึกที่ ตื้นตันใจมากครับรู้สึกภูมิใจมากที่ได้ไปทำค่ายนี้ให้กับโรงเรียนนี้ครับ
ครับก็ สนุกสนานกันครับก็คือว่าถ้าคนเราเนี่ยได้มาอยู่ด้วยกันหลายๆวันได้ทำอะไรร่วมกันอย่างเงี้ยจะเริ่มสนิทสนมกันคุ้นกันมากขึ้นทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะครับที่อยู่ค่ายครับ
ความภาคภูมิใจในค่ายนี้นะครับก็เป็นอย่างแรกเลยครับภูมิใจ ในรอยยิ้มครับของชาวบ้าน ที่เราได้ไป ทำการช่วยเหลือทำการออกค่ายในการสร้างอาคารเรียนขนาด 6x18 ซึ่ง สำหรับพวกผมคิดว่ามันเป็นอาคารที่ใหญ่มาก ครับสำหรับค่ายแค่ 11-12 วันครับ มันเป็น สิ่งที่ยิ่งใหญ่มากตอนที่เห็นแบบครั้งแรก รู้สึกว่า เราจะทำได้ไหมเราจะทำได้ไหมแต่พอเห็นหน้าเพื่อนเห็นหน้าพี่เห็นหน้าน้อง มันมีความรู้สึกว่าเราต้องทำให้ได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็รู้สึกภูมิใจ ที่เห็นรอยยิ้มของชาวบ้านหลังจากที่เราสร้างอาคารเสร็จด้วยครับก็สำหรับค่ายวิศวกรรมสู่ชุมชนครั้งที่ 11 ครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับที่ให้โอกาสอนุมัติโครงการดีๆอย่างนี้ ครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ ทางทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน ทางด้านวัสดุอุปกรณ์นะครับ ที่ให้การช่วยเหลือครับขอบคุณครับ
ค่ายวิศวกรรมสู่ชุมชนนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 11 นะครับ วัตถุประสงค์ของค่ายนี้ก็คือเพื่อให้นักศึกษานะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยได้ลงพื้นที่นะครับ ปฏิบัติงานที่เกี่ยวกับวิศวกรรมนะครับ ในพื้นที่จริงนะครับ โดย เน้นนะครับไปช่วยเหลือชุมชนนะครับในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ที่ขาดแคลนและต้องการความช่วยเหลือจากทางคณะนะครับซึ่งที่ผ่านมารูปแบบโครงการก็จะเป็นการสร้างนะครับศูนย์การเรียนรู้นะครับให้กับโรงเรียนนะสร้างห้องน้ำนะครับให้กับโรงเรียน หรือแม้กระทั่งสร้างสนามเด็กเล่นนะครับให้กับโรงเรียนนะครับ ปีนี้ก็จะเป็นการสร้าง ศูนย์การเรียนรู้นะครับแล้วก็ห้องน้ำให้กับทางโรงเรียนนะครับ ซึ่งค่ายปีนี้เราจัดที่โรงเรียนบ้านหนองชัยวานนะครับอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็ ค่ายก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ อาคารที่เราสร้างก็สำเร็จตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ นักศึกษาที่เข้าร่วมค่ายก็มีจำนวนมากนะครับ ร่วมๆ200 คนได้นะครับ ชาวบ้านก็มาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ กิจกรรมระหว่างนักศึกษากับชาวบ้านก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ รูปแบบก็อยากจะเน้นนะฮะให้นักศึกษาที่เรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยทราบว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำงานนั่งโต๊ะอย่างเดียวนะเราอาจจะต้องไปทำงานที่ อยู่กลางแจ้งนะครับเราก็ต้องใช้ความสามารถทางวิศวกรรมค่อนข้างจะมากนะครับ ไม่ว่าคุณจะจบสาขาไหนเนี่ยบางครั้งเราอาจจะได้ทำงานที่ไม่ตรงสาขา อันนี้ก็เป็นการสอนนักศึกษาอย่างหนึ่งว่าพื้นฐานวิศวกรรมที่เราได้เรียนมาเนี่ยก็สามารถใช้ในการประกอบวิชาชีพจริงได้ครับ
รองศาสตราจารย์ ดร.รัชพล สันติวรากร หัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้คิดค้นระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานน้ำวนอิสระ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการผลิตพลังงานจากแหล่งน้ำ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าให้แก่ชุมชนในพื้นที่ที่ต้นน้ำที่มีน้ำไหลผ่านตลอดปี ซึ่งระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานน้ำวนอิสระ สามารถมีกระแสไฟฟ้าใช้ได้โดยไม่ต้องสร้างเขื่อน หรืออ่างเก็บน้ำที่มีการลงทุนสูง ทำลายระบบนิเวศดั้งเดิม รวมถึงการสร้างความเข้าใจกับประชาชน ซึ่งเป็นเรื่องที่อ่อนไหวในทางการเมืองอย่างมาก งานวิจัยระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานน้ำวนอิสระ เป็นการพัฒนาระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานน้ำขนาดเล็ก เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ยากต่อการที่จะเดินสายส่งไฟฟ้าเข้าถึง โดยอาศัยหลักการหมุนวนของน้ำ เนื่องจากเป็นระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานน้ำที่สร้างง่าย ใช้ระดับหัวน้ำต่ำ ประสิทธิภาพสูง มีศักยภาพในการขยายผลสูง ทั้งในระดับประเทศและระดับภูมิภาคอาเซียน และยังเป็นระบบผลิตไฟฟ้าที่มีมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องใหม่ของประเทศไทย จึงนับเป็นทางเลือกใหม่สำหรับการพัฒนาระบบน้ำในถิ่นทุรกันดารในประเทศ ทั้งยังเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีเพื่อคนไทยต่อไป แล้วก็เป็นยังไงบ้างกับบรรยากาศในการทำกิจกรรมสร้างห้องสมุดให้น้องๆในชุมชนในวันนี้
ค่ะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่สร้างประโยชน์ให้แก่ชาวบ้าน แล้วก็ยังทำให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยได้รับความรู้แล้วก็ความสามัคคีอย่างเป็นหมู่คณะด้วยค่ะ
ครับ แต่สำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วครับ
ค่ะ และในสัปดาห์หน้า Gearweekly จะพาท่านผู้ชม ไปลัดเลาะเสาะหากิจกรรมอะไรอีกห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ